สวัสดีครับผม FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับ อ้าวยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านนะ ที่เข้าชมนะ อาจจะเร็วไปหน่อยนะ ตามไม่ทันก็แล้วกันตามปลายปากกานะ ทั้งฟังทั้งดูปลายปากกานะครับผม พอ ฝนมาแล้วก็ยุงเยอะนะสตูดิโอมันอยู่กลางป่านะ ยุงกัดเกายุกยิกยุกยิกนะ อ้าว คลิปนี้ก็จะให้ชมเลข10หน่วย บนล่างบวกกันนะ แล้ว จับนะ มีวิธีจับ นะครับผม ได้เลข5ตัวนะ เข้าดีอยู่นะครับ งวดนี้มันจะเข้าหรือเปล่าก็ตามชมดูนะ แม่คืนนี้ฝนตกหนักนะ คืนนี้คงไม่ได้นอน เพราะว่า กบเขียดมันจะร้องนะ กลางคืนนะอึ่งก็จะร้อง ทั้งคืนเลยแหละนะ กบก็จะร้องเขียดก็จะร้องไอ้ปลาก็ขึ้นไป หมดแล้วนะ โน่นน้ำไปสุดหูสุดตาเลยนะครับ มีแต่น้ำกับน้ำนะ ท่วม ที่หญ้าไม่มีให้วัวกินหมดนะ น้ำท่วม ปลายึดคลองแล้วนะครับผม เสียงเขียดร้องระงมเลยนะ ตอนเย็นๆเรามาตามสูตรของเราดีกว่านะ เดี๋ยวเลื่อนลงสักหน่อย ฟังคำเตือนกันก่อนนะครับผมคำเตือนนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้นสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ช่องปู่เยี่ยมพารวย 0801431692 นะ อย่าคิดมากนะทำให้ชมเพื่อเป็นการบันเทิงนะ มองเห็นชัดหรือเปล่าครับผมจะทำให้สัก3งวดนะ10หน่วยบนบวก10หน่วยบนบวกกันแล้วก็10หน่วยล่างบวกกันนะเอาไม่ยากนะเอาตรงนี้ตรงนี้นะ ยกลงมาเลยนี่98ยกลงมานะ เอามาเขียนห่างๆกันหน่อยนะเอามาตรงนี้นะ98เอา97ก็มาตรงนี้ ให้มันมีที่ว่างหน่อยบวกกันนะ9บวก8เป็นเท่าไหร่ เป็น17 17นะ7 8 9 0 1นะเอามา5ตัวนะ1 2 3 4 5อ้าว9บวก7เป็น16นะ6 7 8 9 0เอามา6ตัวเหมือนกันนะ จับนะ จับตัวไหนนะครับผม8901นะ ตัวที่จะมาเนี่ยไม่น่าเกินตัวนี้นะ901นะ จับ1นะ901ยิงไปใส่6ใส่7ใส่8ใส่9ใส่0นะได้ตัวไหนบ้างชมนะ จับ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 16 17 18 19 10ได้5ชุดนะ เข้าของมันนะสูตรนี้ ผลออก116นะครับผม เดี๋ยวเปลี่ยนสีไหมหรือคนละสีไหมเอาสีเดียวกันก็ได้เอาสวยดี116เอามาเลยงวดที่2 116จะออก90ไหมนะ เราเอา16มาตั้งตรงนี้นะอ้าวขยับมาขยับมามันจะมีที่ว่างหน่อยนะ17มาตั้งตรงนี้ บวกกัน16บวกกันนะ เป็น7ขีดเส้นกั้นก่อนนะ1บวก6เป็น7 7 8 9 0 1อันนี้บวกกันได้เท่าไหร่1บวก7เป็น8 8 9 0 1 2ตัวเลขที่มานะไม่น่าจะเกินตัวนี้นะ901นะ เราจับที่9นะงวดนี้นะ เราจับที่9จับที่9ยังไงนี่เขียนหลักหน่วยนี่ไปนะ6 7 8 9นี่8กับ9นี่เนี่ยตัวจับ8มันอยู่นอกโคจร3ตัวนะเอา9นี่ก็เหมือนกันนะ8901 901ติดอยู่นะ9มันนอกโคจรนะ0กับ1จับ9ไปใส่8ใส่9ใส่0ใส่1ใส่2ได้ตัวไหนบ้างครับผมจับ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 98 99 90 91 92นะ ผลไปที่690น่าเห็นไหม เรามาตามงวดนี้นะ จะมาตามนัดหมายหรือไม่เอาสีไหนดี สีเขียว ให้มันต่างกันนะเราจะเอางวดนี้นะทีนี้ เราก็ เทียบหาก่อนนะ0 1 2 3ตัวเราจะจับอยู่2 3มันจะมีไหมนะ ยก90มาตรงไหนดี มาตรงนี้นะ60ก็ขยับมาตรงนี้ เยื้องๆกันหน่อย บวกกันนะบวกกันนะ90ก็เป็น9นะ9 0 1 2 3 60ก็ได้6นะ6 7 8 9 0 6มาติดแทนนะ8มาติดแทน4หายไปเลยนะเราจับ2กับ3นี่ ไม่เกินนี้นะหลัก10 1 2 3 1นอกโคจรเอา3 3 6 3 7 3 8 3 9 3 0จะมาตัวไหนนะ จับจับจับ 36 37 38 39 30ถ้าเพื่อนๆจะจับ2ลองดูก็ได้นะ26 27 28 29 20หรือจะกลับก็ได้นะ เลขอยู่ข้างในนี้สวย มี38เม็ดเดียวนะแต่จะมาหรือเปล่านะ36 37 38นี่สวยหมดนะ แล้วแต่ชอบนะ เราจะรอผลกันตรงนี้นะครับผม จะมาตามนัดหมายหรือไม่นะ รอผลกันนะ เลขสูตรนี้ทำง่ายนะเอา ตั้ง10หน่วยบน10หน่วยล่างแล้วบวกกันลงมานะ แล้วก็จับเอาถ้าใครจับไม่เป็นก็เอาหมดทุกตัวก็ได้เท่าไหร่5 5 25ได้25ตัวนะ ถ้าใครตัดเอาเฉพาะส่วนล่างๆนี่ก็ได้นี่9 0 1 2 3เอา3ตัวนี่ ก็จะเข้านะไม่หลุด3ตัวนี้นะ กำลังเดินดีนะสูตรนี้เข้ามา2งวดแล้วงวดนี้จะเข้าหรือไม่ เรามารอผลกันนะ ถ้าพูดถึงชอบนะ38นี่แหละ37 36 37 38นะประมาณนี้นะ0 3 3มายืนนะเลขยืนระบายสี ตัวยืนให้หน่อย ที่มันจะมาตัวนี้นะ ตัวยืน ก็มีประมาณนี้ครับผม36 37 38 39 30อ่ะหมดเวลาพอดีครับผม ขอบคุณ FC แฟนช่องที่ติดตามนะใครชอบคลิปไหนก็ชอบตัวไหนก็เม้นรัวๆมานะ ตัวเลขก็ตัวเดิมนั่นแหละ แต่มันมีหลายท่าทางเฉยๆเหมือนเราลำนั่นแหละ มือก็มี5 นิ้วก็ลำไปก็ท่านั้นท่านี้ลำทั้งวันก็มือ5 นิ้วนี่แหละ ท่ายกขึ้นยกลงท่า ไปข้างหน้าไปข้างหลัง ท่ากางแขนท่า กีบมือกีบนิ้วอ้าว ตัวเลขก็เหมือนกันนะอันนั้นเป็นลีลาของมันเฉยๆนะ เป็นท่าทางของมันเฉยๆนะเราก็มาจับเฉพาะ แต่ละสูตรแต่ละสูตรนะ อัดทั้งวันมันอัดไม่หมดหรอกถ้าจะอัด สูตรตัวเลขนี่ นะมัน พูดง่ายๆมันเหมือนเราลำนะลำทั้งวันก็ ทั้งวันเฉยๆมันเหนื่อยเอาเฉยๆนั่นแหละ ทำตัวเลขก็เหมือนกันมันเป็นลีลาของมัน นะครับผมอ้าว ชมเพื่อการบันเทิงนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะ เงินเต็มกระเป๋าทุกท่านนะครับผม ร่ำรวยไปด้วยกันนะ FC แฟนช่องเห็นแล้วบางคนก็งง อะไรวะเร็วปานจรวด <laughs> คำนวณแบบไหนนะ ช้าไม่ได้ครับผมเดี๋ยวมันลืมเวลามันมานะพึบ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 มานะ มันเข้ามาใน สมองยานอย่างรู้ทางจิตเราเนี่ย พึบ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 มาแต่พูดช้ามันลืม นะต้องไปเร็วให้ทันมันนะอ้าวเอาลาพาจากครับผม ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทางช่องด้วยนะครับ ยินดีรับฟังทุกคอมเมนต์ครับผมไปแล้วไปแล้ว